ผมมารับทราบข้อกล่าวหาและก็สิทธิของผู้ถูกกล่าวหา นะครับก็เป็นการเซ็นรับทราบ นะครับข้อกล่าวหา ก็ยังเป็น ขั้นตอนแรก นะครับซึ่งหลังจาก วันนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ได้รับแจ้งในเรื่องของ กำหนดระยะเวลาขั้นตอนต่างๆก็คือว่าคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยก็จะใช้เวลา หลังจากวันนี้ไปเนี่ยในการรอบรวบรวมข้อมูล หลักฐานต่างๆนะครับ จาก คำกล่าวหานะครับหรือว่าจากคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง นะฮะไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเพื่อที่จะ แจ้งข้อกล่าวหาที่เป็นรายละเอียด นะครับมา ให้ผู้ถูกกล่าวหาได้รับทราบภายในหกสิบวัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ผมก็จะสามารถที่จะเริ่มรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับให้ชัดเจน นะครับแต่ว่าทั้งนี้ก็ จะรอนะฮะส่วนที่ทางคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยจะได้แจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไหมภายในหกสิบวันครับ
เบื้องต้นนี่จะมีประเด็นไหนบ้างที่เราต้องเตรียมชี้แจง
คงเป็นประเด็นในเรื่องของ เอ่อการดำเนินการนะครับในส่วนของสปท ในการที่จะ แก้ไขปัญหานะครับเมื่อเกิดการทุจริตเกิดขึ้น นะครับซึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สปทมีการดำเนินการมาโดยลำดับซึ่งก็สามารถที่จะรวบรวม ข้อมูลขั้นตอนนะครับและการสั่งการต่างๆได้ นะครับแต่ก็คิดว่าคงจะต้องทำให้มีความชัดเจนที่สุดนะเพื่อเพื่อที่จะได้ แก้ข้อกล่าวหาที่จะ ส่งมาให้ภายในหกสิบวัน
เลขาพิจารณาในการยื่นอุทธรณ์กับทางคณะกรรมการกฟคหรือยังครับ
ตรงนี้เป็นสิทธิที่จะสามารถกระทำได้นะครับ คณะกำหนด ในการที่จะอุทธรณ์ไปยังคณะกรรมการกฟคนั้นเนี่ยก็คือสามสิบวัน นะฮะหลังจากวันที่เซ็นรับทราบ คำสั่ง นะครับก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพฤษภาคมเพราะฉะนั้นกำหนดสามสิบวันก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ นะครับก็ยังอยู่ในระยะเวลาอยู่นะครับอันนี้ก็
ต้องรอฟังคำวินิจฉัยจากทางเอ่อที่ทางเลขาจะยื่นอุทธรณ์ไปกับรัฐมนตรีหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องหรอกครับคืออันนั้นก็เป็นคนละทางกันนะ
แล้วมีแนวทางว่าจะยื่นอุทธรณ์ตรงนี้ไหมครับของกฟค
ครับก็อันนี้ก็คงเดี๋ยวลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่า แนวทางก็คงจะ ศึกษากรณีนะครับที่เกิดขึ้น นะครับ กรณีศึกษารายอื่นๆนะครับว่าในอดีตที่ที่มี กรณีที่มีความคล้ายคลึงกันนั้นเขามีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรนะครับในการชี้แจง แล้วก็ในการใช้สิทธิในการอุทธรณ์ครับ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็อาจจะลองพิจารณาแต่ว่าขณะนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจครับ
อันนี้จะมองการไกลไปถึงเรื่องการยื่นฟ้องศาลปกครองเช่นเดียวกับเลขาสมชนะครับ
เอ่อ ผมคิดว่าเราดำเนินการทีละขั้นตอนครับในขั้นตอนแรกก็เป็นเรื่องของการ ที่เราจะ ให้เกิดความเป็นธรรม นะครับ เพราะว่าการ บริหารงานนะครับก็คงจะเป็นจุดที่ ในเรื่องของความรับผิดชอบของแต่ละฝ่าย นะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องเป็นการ วางบรรทัดฐานของการทำงานเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเพื่อให้มีบรรทัดฐานนะครับในการบริหารงานราชการ
พูดชัดๆว่าไม่ฟ้องใช่ไหมคะคิดว่าจะไม่ฟ้องกลับ
คือคือผมผมคิดว่าในขั้นนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่เรา ต้องขอความเป็นธรรมนะฮะในเรื่องของ การพิจารณา นะครับในเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็จะต้องคำนึงถึง การบริหาร ราชการของส่วนราชการต่างๆนะครับที่มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ มีการพิจารณาแล้ว นะครับมันก็ควรจะต้องมีการ คำนึงถึง การ กระจายอำนาจนะฮะแล้วก็การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบ ของการบริหารมันไม่ใช่เป็นการรวมศูนย์นะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็คงเป็นประเด็นที่อาจจะต้องขอในเรื่องความเป็นธรรมด้วยครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนี้คิดว่าจะฟ้องไหมคะตัดสินใจฟ้อง
เอ่อยังไม่ตัดสินใจในขั้นนั้นนะครับผมเชื่อในระบบของความยุติธรรม นะครับผมเชื่อมั่นว่าระบบของการให้ความยุติธรรมในสังคมไทยยังมีอยู่ นะครับผมยังเชื่อมั่นในจุดนั้นเพราะฉะนั้นก็จะพยายาม อยู่ในจุดยืนตรงนี้นะครับ ให้ ให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ